บทที่หนึ่ง ระบบอวัยวะในร่างกาย ระบบหายใจ การหายใจเป็นการนำอากาศเข้าและออกจากร่างกาย ร่างกายจะได้รับแก๊สออกซิเจนจากการหายใจเข้า จากนั้นเลือดจะนำแก๊สออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายโดยการหายใจออก อวัยวะที่สำคัญในระบบหายใจ จมูก ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศและกรองฝุ่นละออง หลอดลม ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศจากจมูกไปสู่ปอด ปอด ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส โดยนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่เลือด และนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด ถุงลมปอด ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การทำงานของระบบหายใจ การหายใจเข้า เมื่ออากาศเข้ากระดูกซี่โครงจะยกตัวขึ้น ปอดขยายใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวลง การหายใจออก เมื่อหายใจออก กระดูกซี่โครงจะลดตัวลง ปอดแฟบลง กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวลง ผลกระทบเมื่อระบบหายใจทำงานผิดปกติ ถ้าระบบหายใจมีความผิดปกติ เช่น มีสิ่งอุดตันทางเดินหายใจ อวัยวะในระบบติดเชื้อโรค หรือกล้ามเนื้อของอวัยวะในระบบหดเกร็งตัวจะส่งผลต่อร่างกายคือ หายใจลำบากหรือหายใจไม่ออก ไอ มีอาการเหนื่อยหอบ แน่นหน้าอก หากมีอาการผิดปกติเหล่านี้ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาทันที การดูแลระบบหายใจ หนึ่ง อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ สอง รักษาความอบอุ่นของร่างกายอยู่เสมอ สาม ไม่สูบบุหรี่หรืออยู่ในที่ที่มีคนสูบ สี่ ไม่สวมเสื้อผ้าที่แน่นหรือคับจนเกินไป ห้า ออกกำลังกายเป็นประจำ หก อยู่ห่างจากผู้ป่วยที่เป็นโรคทางเดินหายใจ เจ็ด ระมัดระวังการอุดตันทางเดินหายใจ แปด ไม่คุยหรือเล่นกันขณะกินอาหาร ระบบไหลเวียนโลหิต ร่างกายเราต้องการสารอาหารและแก๊สออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ และต้องขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียออกจากร่างกาย เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ ซึ่งการลำเลียงสารอาหาร ออกซิเจน และของเสียภายในร่างกาย เป็นหน้าที่ของระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเอง อวัยวะที่สำคัญในระบบโลหิต หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด โดยมีลักษณะเป็นสี่ห้อง คือหัวใจห้องบนขวา มีหน้าที่รับเลือดจากส่วนต่างๆเข้าสู่หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวา มีหน้าที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวาและส่งไปฟอกที่ปอด หัวใจห้องบนซ้าย มีหน้าที่รับเลือดที่ฟอกที่ปอด มาหัวใจห้องล่างซ้าย และหัวใจห้องล่างซ้าย มีหน้าที่รับเลือดส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เส้นเลือดหรือหลอดเลือด มีสามชนิด คือหลอดเลือดแดง มีหน้าที่นำเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆ หลอดเลือดดำ มีหน้าที่นำเลือดดำกลับสู่หัวใจ และหลอดเลือดฝอย มีหน้าที่ในการนำเลือดจากหลอดเลือดแดงไปตามส่วนต่างๆ และนำหลอดเลือดดำจากร่างกายกลับสู่หลอดเลือดดำเลือดเป็นของเหลวที่อยู่ภายในหลอดเลือด มีอยู่สามลักษณะคือ เม็ดเลือดแดง มีลักษณะกลมแบน ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารที่มีแก๊สออกซิเจน เม็ดเลือดขาว มีลักษณะรูปร่างกลม มีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดง ทำหน้าที่ต้านเชื้อโรค และเกล็ดเลือด มีรูปร่างเป็นรูปไข่กลมแบน ทำหน้าที่ในการทำให้เลือดแข็งตัวเมื่อไหลออกสู่ภายนอกร่างกายการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต หนึ่ง หลอดเลือดดำ นำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งกลับหัวใจห้องบนขวา สอง หัวใจห้องบนขวาจะส่งเลือดไปยังหัวใจห้องล่างขวา และส่งไปฟอกที่ปอด สาม ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส และส่งเลือดแดงกลับสู่หัวใจห้องบนซ้าย สี่ หัวใจห้องบนซ้าย ส่งเลือดแดงไปยังหัวใจห้องล่างซ้าย และ ห้า หัวใจห้องล่างซ้ายจะส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายผลกระทบเมื่อระบบไหลเวียนโลหิตทำงานผิดปกติ ถ้าระบบไหลเวียนโลหิตทำงานผิดปกติ เช่น หลอดเลือดอุดตัน หัวใจเต้นผิดปกติ จะส่งผลให้เรารู้สึกหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ แน่นหน้าอก หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปรับคำปรึกษาจากแพทย์ทันที การดูแลระบบไหลเวียนโลหิต กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ระมัดระวังตัวเองจากการบาดเจ็บ และตรวจสุขภาพประจำตุ- ประจำตัวทุกปีระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์ทำหน้าที่ให้คนสามารถสืบพันธุ์มีลูกหลานต่อไปได้ ระบบสืบพันธุ์จะเริ่มทำงานเมื่อคนแต่ละคนเจริญเติบโตเต็มวัย อวัยวะที่สำคัญในระบบสืบพันธุ์ อัณฑะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชาย ทำหน้าที่ผลิตอสุจิ รังไข่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง ทำหน้าที่ผลิตเซลล์ไข่ ซึ่งทั้งอสุจิและเซลล์ไข่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิงนั่นเอง การทำงานของระบบสืบพันธุ์ เพศชายจะเริ่มสร้างอสุจิเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี ส่วนเพศหญิงจะเริ่มผลิตไข่เมื่ออายุประมาณ สิบสอง ปีขึ้นไป โดยมีอวัยวะที่สำคัญในระบบดังนี้ การทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศชาย อัณฑะทำหน้าที่ผลิตตัวอสุจิมีสองข้าง ถุงหุ้มอัณฑะทำหน้าที่ปรับอุณหภูมิภายในถุงให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของอสุจิ และหลอดเก็บอสุจิทำหน้าที่เป็นที่พักของตัวอสุจิ การทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศชาย ท่อนำตัวอสุจิทำหน้าที่ลำเลียงตัวอสุจิไปเก็บไว้ที่ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิทำหน้าที่สร้างอาหารสำหรับเลี้ยงอสุจิ ต่อมลูกหมากทำหน้าที่สร้างอาหารที่เป็นด่างอ่อนๆเข้าไปในท่อปัสสาวะปนกับน้ำเลี้ยงอสุจิเพื่อลดความเป็นกรด การทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง รังไข่ทำหน้าที่ผลิตไข่มีสองข้าง ท่อนำไข่หรือปีกมดลูกทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่ มดลูกทำหน้าที่เป็นที่ฝังตัวของไข่ที่ผ่านการผสมพันธุ์ ช่องคลอดทำหน้าที่เป็นทางผ่านของตัวอสุจิเข้าสู่มดลูก และเป็นทางผ่านให้ประจำเดือนออกมา ผลกระทบเมื่อระบบสืบพันธุ์ทำงานผิดปกติ ถ้าระบบสืบพันธุ์มีความผิดปกติ เช่น เกิดการติดเชื้อโรค จะส่งผลให้เพศชายมีอาการปัสสาวะติดขัด และเพศหญิงมีอาการประจำเดือนผิดปกติ และมีอาการคัน หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาทันที การดูแลระบบสืบพันธุ์ ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้ง ไม่สวมกางเกงในซ้ำๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ถ้าเกิดการผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ให้รีบไปพบแพทย์ทันที การเกิดประจำเดือน เกิดจากการสลายตัวของเยื่อบุมดลูก เกิดขึ้นในเพศหญิงเท่านั้น โดยในหนึ่งรอบเดือนจะมีระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบแปด วัน โดยสมมุติว่าช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ของเดือน เป็นระยะมีประจำเดือน วันที่ สิบสี่ จะเป็นระยะไข่ตก และช่วงระยะเวลาวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด จะเป็นระยะก่อนมีประจำเดือน คำถามชวนคิด หากร่างกายของมนุษย์ไม่มีระบบหายใจ ระบบหมุนเวียนโลหิต และระบบสืบพันธุ์ นักเรียนคิดว่าร่างกายของเราจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนทุกคนตอบคำถามด้วยการแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอ พร้อมทั้งบอกชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ให้ชัดเจน